ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็แนะนำสถานที่ตรงนี้ก่อนนะคะว่าที่นี่มีห้องอะไรมั่งนะคะ ที่นี่ก็จะมีห้องครัวนะคะ ที่ทำพวกกลุ่มงานอ่าเรื่องเกี่ยวกับฟู้ดนะคะ เรื่องเกี่ยวกับอาหารนะคะ แล้วก็จะมีเตาอบมีอะไรค่อนข้างจะหลายหลาย item แล้วก็หลายแบบนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็อยากจะให้ได้ทำจริงๆนะคะ ได้ลองทำจริงๆนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของบาร์เหล้านะคะ บาร์เครื่องดื่มที่จะมีอาหารตั้งแต่อ่าตั้งแต่เครื่องดื่มแบบง่ายๆจนถึงเครื่องดื่มยากๆแล้วก็วิธีการจัดเครื่องดื่มแล้วก็มีการ test การทดลองแก้วน้ำทุกรุ่นทุกแบบนะคะที่ทำยังไงให้สวยแล้วก็ออกมาขายได้เพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ได้นะคะแล้วก็มีห้องประชุมเล็กนะคะสำหรับอ่างานประชุมงานสัมมนางานที่เป็นน้องๆนะคะมาเก็บความรู้ที่เป็นภาคที่เป็นทฤษฎีนะคะแล้วก็โซนส่วนชั้นบนนะคะของนุชก็จะเป็นอาคารเสริมสวยนะคะก็จะมีห้องเสริมสวยนะคะห้องที่อ่าเราเรียนแล้วก็เราเรียนรู้แล้วก็สำหรับการทำงานขั้นต้นในการธุรกิจบริการเรื่องเกี่ยวกับงานเสริมสวยนะคะก็ค่อนข้างบรรยากาศเดี๋ยวก็น่าจะสวยงามประมาณหนึ่งเลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะมีห้องนวดนะคะห้องนวดเนี่ยเราก็จะมีอ่างอาบน้ำใบใหญ่นะคะที่สำหรับเหมือนโรงแรมแล้วก็เหมือนสปาจริงๆเลยให้ให้อ่าได้ปฏิบัติการกันจริงๆอะนะคะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นห้องนอนนะคะที่สามารถที่จะปูอ่าสอนเรื่องการผ้าปูที่นอนนะคะการจับจีบของโต๊ะการทำความสะอาดการคลีนลักษณะของพื้นผิวของกระเบื้องแต่ละแบบนะคะเราก็มั่นใจว่าน่าจะช่วยในการทำงานของเรียนการสอนในประการประกอบวิชาชีพได้อย่างแข็งแรงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อโรงเรียนที่นี่นะคะเราจะมีการแปลภาษาให้ด้วยนะคะในคอร์สของวิชาการของการเรียนภาษานะคะก็ยังไงก็สามารถจะอ่าทั้งดาวน์โหลดเรียนผ่านเว็บไซต์ได้นะคะแล้วก็สามารถจะเรียนผ่านดาวน์โหลดอ่าสามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดูในมือถือได้ทั้งคู่นะคะก็ยินดีค่ะที่ที่อ่าช่วยกันพัฒนาประเทศไทยด้วยกันนะคะ